เหรียญรัด7มาอีกแล้วนะครับ อันนี้เรียกง่ายๆว่าวนมารอบที่ 2สำหรับเหรียญลูซี่นะครับ ซึ่ง tag เนี่ยเป็นเดโรซ่าทั้งหมดเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเซตก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าดี ไม่ดี เหมาะกับใคร ยังไง แบบไหน และใครที่ไม่ควรนะครับ คือมันมีทั้ง2กลุ่มเนาะ กลุ่มที่ควรมีกับไม่มีอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาคุยก่อนนะครับว่าอันดับแรกเลย เราจะไปที่เซตเหรียญของมันเลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่มีนะ ผมบอกก่อนนะแล้วก็ทีนี้มันเป็นเซตเหรียญแบบนี้ แต่อันนี้คือลูซี่นะ ผมก็ยกตัวอย่างว่ามันเป็นลูซี่เฉยๆนะครับ ซึ่ง trait เนี่ยมันจะได้ 6 อันอย่างนี้เลยนะครับ trait ของเหรียญลูซี่คือหลังจากดึงธงแล้วเด้งเลือด 5% เหมือนกับเหรียญนี้เป๊ะๆแต่เหรียญนี้มันต่างกันตรงที่ว่าอยู่วาโนะแต่เหรียญลูซี่มันอยู่เดโรซ่าดังนั้นไอเดโรซ่าทั้งหมดมาเลยเต็มแบบนี้เลยนะครับเซตเหรียญนี้ดียังไงอยู่ธงศัตรูก็จะตีแรงมากยิ่งขึ้น ตามมาเลยครับตามมาเลยไม่มีอะไรมากฮะแล้วก็ถามว่าไอเซตเหรียญนี้เหมาะกับใครบ้างเอากันตรงๆอ่ะนะ ดึงธงและเด้งเลือดอ่ะมันชัดเจนอยู่ละ คือตัวที่สามารถมี damage ในธงศัตรูได้แล้วก็ในส่วนของดึงธงเสร็จเด้งเลือดด้วยก็แน่นอน โรเจอร์ไหมคิดรอไหมสายวิ่งอะนะถ้าคุยอะนะมันก็มีแค่2ตัวนี้ไหมตัวอื่นมันก็ไม่มีแล้วดังนั้นอันนี้คือเซตเหรียญของมันเอารูปขึ้นให้ดูเลยอันนี้คือเซตจริงจังแบบนี้เลย เอาละทีนี้เราต้องคุยกันว่าแล้วไอ้เซตเนี้ยใครควรเติมหรือไม่ควรเติมต่อกันตรงๆก่อนถ้าหาก ID ของคุณมีเหรียญที่เป็นสายวิ่งอยู่แล้วผมไม่ได้บอกว่าเซตนี้ไม่ดีนะเอาให้เข้าใจก่อนนะมันเป็นอีกเซตหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันสำหรับสายวิ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมันต้องเซตเนี้ยเท่านั้นน่ะเพราะว่าเซตอื่นๆก็มีผมยกตัวอย่างอย่าง3ไคโดซึ่งมุมมองคำว่าดีของแต่ละคนบรรทัดฐานมันไม่เหมือนกันดังนั้นผมจะไม่ขอตัดสินใจแทนนะครับบางคนมองว่าเฮ้ย เด้งเลือดดีกว่าสิวะเพราะเช่นอย่างตัวละครคิดรอดึงธงแล้วมันไม่มีเด้งเลือดเลยถูกไหมหรือตัวละครที่มีเด้งเลือดอยู่แล้วเช่นโรเจอร์โอเด้งหรือสายวิ่งต่างๆครับคิงก็ได้ตัวไหนก็ได้ที่มันดึงเสร็จมันก็เด้งเลือดจาก30เป็น35เฮ้ยเด้งเลือดเยอะขึ้นมันก็ดีนี่หว่า ดังนั้นคำว่าดีของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีเหรียญแบบนั้นในเซตเดียวกันได้อันนี้เอาให้เข้าใจก่อนนะเช่นสมมุติว่าบางคนมองเฮ้ยเหรียญไคโดวิ่งแม่งดีกว่าว่ะ ดึงเสร็จปั๊บย่น skill 1เลย 8% และอย่างตัวละครโรเจอร์เนี่ยโอ้แม่งย่นกันยับยับเลยแต่ประเด็นก็คือว่าเฮ้ย skill 1บางคนก็อาจจะมองว่านะเฮ้ยโรเจอร์ skill 1มันอาจจะไม่สุดเท่า skill 2ป่ะวะงั้นใครอยากเน้น skill 2อ่ะเซตนี้ดีกว่าไหมเห็นปะเห็นปะคือทีเนี้ยมันอยู่แค่ว่าคุณมองว่าเซตไหนมันดีกว่าคุณก็เลือกเซตนั้นส่วนเซตลูซี่เนี่ยมันเป็นในส่วนของมี damage ในธงศัตรูและดึงธงได้ก็คือเด้งเลือด คล้ายๆกับเซตลูฟี่ คล้ายๆกับไอแรมาโนะนี่แหละมันก็ไม่ต่างกันหรอกมันไม่ต่างเลยแล้วถ้าหากใครมีเซตวาโนะแบบนี้อยู่แล้ววงเล็บนะถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับคุณจะเล่นในส่วนของกลุ่มหมวกฟางเมื่อกี้โดยที่ไม่เอาเซตลูซี่ได้ไหมคำตอบคือได้เหมือนกันเห็นป่ะนี่ไงเด้งเลือดเนี่ยย่นด้วยเห็นป่ะเนี่ยดึงธงเด้งเลือดแล้วก็ ลด damage เมื่อหลังดึงธงเสร็จลด damage ตัวเองด้วยเห็นไหมแล้วก็ในส่วนของตีโล่แรงขึ้น 5% ก็อย่างเมื่อกี้ส่วนใหญ่ที่เราเล่นในธงศัตรูมันเจอโล่อยู่แล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับมันมีทั้ง2เซตเลยนะเซตนี้ก็ได้เซตลูซี่อยู่เดสโรซ่าก็ได้ ไม่ต่างกันเลย2เซตนี้ผมมองนะสำหรับมุมมองผมนะไม่ต่างเลยแต่บางคนอาจจะแบบเฮ้ยดึงธงเสร็จเฮ้ยอย่างน้อยมันอยู่ธงมันลด damage 5% ว่ะแต่เซตเดสโรซ่าเมื่อกี้ไม่มีมันมีแต่เพิ่ม damage ใช่ครับอันนั้นคือตอนที่ดึงเสร็จ เซตของลูซี่เนี่ยจะเพิ่ม damage 5% แต่อันเนี้ยจะลด damage ที่ได้รับ 5% คือจะเป็นแนวกันธงไปด้วยแต่นั้นอาจจะฆ่าด้วยได้ไหมแต่ผมก็ยังบอกว่ามันแค่ 5% มันแค่ 5% ครับมันไม่ใช่30มีส่วนครับมีส่วนแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะในท้ายที่สุดก็อยู่ที่คนเล่นอ่ะเชิงยังไงอยู่ที่ map ณตอนนั้นว่าเฮ้ยเราควรไปธงอื่นไหมหรือว่าเรากันธงดีหรือเปล่าที่เหลือคุณก็ไปเลือกเอาอ่ะงั้นเดี๋ยวผมมาเบ็ดเสร็จให้ก่อน อันเนี้ยคือเซตแรกถ้าคุณมีเหรียญ อะไรนะถ้าไม่มีเซตลูซี่แต่มีเซตนี้คุณเล่นอันนี้ได้แต่ถ้าคุณไม่มีเซตนี้คุณจะเล่นลูซี่คุณก็เล่นได้เคลียร์นะอ่ะเซตลูซี่เอาใหม่คือเซตนี้นะแต่อันนี้คือลูซี่นะเอารูปขึ้นให้ดูเคลียร์นะอันนี้คือ2เซตผมเลยบอกแต่แรกนะว่าอยู่ที่ ID ของคุณว่าคุณมีเซตไหนหรือเปล่าโอเคนะอันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของย่น skill 2ไปเลยคือเซตนี้เพราะว่าสายวิ่งเน้นย่น skill 2เช่นตัวคิงวิ่งตัวแฟรงกี้ ตัวอะไรอะคือมันมาหลายตัว <laughs> คือเอาง่ายๆว่าเน้น skill 2แล้วกันมันไม่ได้แค่วิ่งนะหมัดก็ได้โล่ก็ได้เซตนี้เอ้ยทำทีแบบใส่อย่างนี้ไหมจะได้โยกได้ทุกตัวที่เหลือก็ลองคำนวณดูเห็นไหมก็เป็นอีกเซตหนึ่ง3แล้วนะเซตที่4ก็คือไคโด R3 ไคโดอันนี้เซตที่4ก็คือเน้นย่น skill ที่1แล้วก็หลังดึงธงเสร็จปุ๊บอยู่ในธงเนี่ยจะเพิ่ม damage 5% แล้วก็จะได้ในส่วนของตอนที่อยู่ธงคนเดียวจะลด damage อีก 10% นะครับเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยมันเหมาะกว่าการ ดึงธงแล้วกันธงด้วยอันนี้เหมาะกว่าเห็นไหมไคโดทีเนี้ยผมเลยบอกว่าแต่ละเซตมันไม่เหมือนกันสุดท้ายมันอยู่ที่ผู้เล่นอะมองว่าอะไรสำคัญที่สุด แค่นั้นเลยแต่กับบางคนอาจจะมองเฮ้ยเน้นแบบอย่างนี้ดีกว่าไหมก็คือย่น skill 2ไปเลยเห็นไหมแล้วก็ดึงธงไวขึ้นแล้วก็อันนี้ ดึงธงเด้งเลือดก็เป็นอีกเซตหนึ่งได้เหมือนกันแต่แท็ก เป็นประมาณนี้มันได้5แท็กมันได้ไม่ครบเหมือนลูซี่เห็นไหมเหมือนพวกลูฟี่เห็นไหมป่ะก็เป็นอีกเซตหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นในส่วนของอันเนี้ยก็ได้ดึงธงไวขึ้น 8% เมื่อเลือดมากกว่า 70% บางคนก็เน้นเลือด แบบดึงธงไวๆเลยดีกว่าไหมอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งเหมือนกัน มันหลายเซตมากอ่ะมัน 5-6 เซตอะครับทีเนี้ยก็เลยมันไม่มีเซตที่ดีสุดแล้วตายตัวอ่ะอันนี้ผมให้อีกเซตหนึ่งไอเซตเนี้ยเปลี่ยนข้างหลังเป็นลูซี่ นะครับเซตเนี้ยจะแตกต่างกว่าชาวบ้านเลยคือมันจะดึงธงไวที่สุดในเกมนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันได้8ละ อันนี้อีก8เห็นไหม2อันเนี่ยรวม16แล้วนะแล้วก็รวมกับเทรดของตัวละครที่มันได้อีก20ก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 36% ไวขึ้น 36% แยกคือมันคุณจะดึงไวกว่า 16% อ่ะ 16% เท่านั้นนะครับพอ20ทุกเหรียญมันมีเหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยเป็นอันสุดท้ายที่เหลือคุณก็เป็นโบอาไหมเพราะโบอาดึงธงเสร็จวิ่งไวขึ้นจะได้ไปอีกธงหนึ่งต่อหรือถ้าเป็นลูซี่อ่ะก็เด้งเลือดไหม เห็นไหมเห็นไหมมันหลายเซตผมเลยบอกไงที่เหลือเนี่ยผมตอบแทน ID ของคุณไม่ได้แต่ผมอยากย้ำแค่ว่าถ้าหากคุณมีเซตวิ่งอยู่แล้วอันนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ว่าทำไมผมไม่เอาเพราะเนื่องจากว่า ID ผมเนี่ย มีเซตวิ่งอันเนี้ยอยู่แล้ว1เซต ผมมีแล้วนะ1เซตนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นเซตที่2ไปแล้ว ผมมี2เซตแล้วดังนั้นผมเลยมองว่าผมไม่จำเป็นที่ผมจะต้องเอามาเพิ่มแต่สำหรับบางคนจะมีเซตวิ่งทำแบบนี้ก็ได้ เป็น3ไคโดก็ได้สับเป็น3ไคโดเลยนะแต่เอาไคโดเนี้ยติดมาเหรียญหนึ่ง ก็ได้อีกอะเป็นสายวิ่งแนวฆ่าได้ก็ย่น skill 1อีก 8% เหมือนดึงธงเลยที่เหลือมันอยู่ที่ผู้เล่นไงผมบอกแล้ว ก็ไปตัดสินใจเอานะครับว่าใครจะเติมหรือไม่เติมอันนี้แค่เหรียญเดียวกูล่อไปเกือบ10นาที เหรียญอื่นๆนะครับผมก็จะมองว่าไคโดตัวเนี้ย ใส่ทดแทนระหว่างรอได้เช่นสมมุติว่าคุณมีไคโดหมัดคุณมีไคโดวิ่งแต่ไม่มีไคโดโล่คุณเอาเหรียญเนี้ยใส่แทนก่อนระหว่างรอไคโดโล่ได้ ถ้าทำแบบนั้นก็คือ3ไคโดที่ให้ดูเมื่อกี้แหละอันเนี้ยแทนไคโดโล่จบแทนไปก่อนบอกว่าแค่แทนนะไม่ได้บอกว่าดีเท่าแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณมีไคโดโล่เมื่อไหร่หรือมาให้สุ่มแล้วคุณได้คุณก็เอาเหรียญไคโดโล่มาแทนแค่นั้นเองเหรียญอื่นๆไม่มีนะครับ ไม่มีเหรียญไหนดีแล้วนะเบสเซ็ตคือมีแค่2เหรียญนี้เท่านั้นที่เราจะคุยเนาะเหรียญอื่นไม่มีส่วนที่เหลือตัดสินใจเองแต่ย้ำว่าดู ID ก่อนถ้ามีเซตแล้วไม่ต้องทำเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่า มันจะเปลืองออฟเหรียญโดยใช่เหตุแค่นั้นเลยอันนี้คือประเด็นหลักๆนะครับ